ครับ Shopee Candy ด่านที่ 880 กันนะครับผม 33 คุกกี้กับ 50 สีเขียวที่ต้องการให้มา 24 หมู จัดไปก่อนครับจรวด โอ้โห ได้จรวดกับได้ระเบิดด้วยปลาน้อยด้วย สีเขียวนะครับ เน้นสีเขียว พยายามทำลาย candy ให้ติดกับคุกกี้หรือกล่องบล็อกทึบนะครับ เพิ่มจำนวน candy ก่อนนะครับ จะได้มี item พิเศษ ได้เยอะๆนะครับผม แต่อย่าลืมเก็บสีเขียวด้วยล่ะ กงจักรหลากสีครับ เก็บไว้ก่อน จรวด 9 มูฟนะครับ กับสีเขียว ที่เหลืออีกเพียบ เอาปลาน้อยมาผสมพันธุ์กับ โอ้โห ยังได้อีก 5 มูฟที่เหลือ เอาปลาน้อยมาผสมพันธุ์กับกงจักรหลากสีนะครับ จัดไป เรียบร้อยไปแล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ